สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาลูกค้าทุกท่านครับเข้าไปชม ที่นาอีกหนึ่งแปลงครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขายพื้นที่ตำบลท่างาม อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ ที่ของเราจะห่างจากถนนหลักเข้ามาประมาณสองกิโลเมตร ทางเข้ามาครับเป็นทางคอนกรีตสลับกับทางลูกรัง ห่างจากไฟฟ้าห่างจากน้ำประปาประมาณห้าสิบเมตรครับ ครับที่ของเราซ้ายมือตรงนี้ครับ ซ้ายมือ นะแล้วตัดขึ้นไปตามถนนสาธารณประโยชน์ตรงนี้ ครับด้านในนะครับจะมีบ่อที่ขุดไว้สามลูก ส่วนท้ายแปลงที่ยาวลงไปครับเป็นที่นาทั้งแถบ ครับพื้นที่สิบสามไร่หนึ่งงานห้าสิบเอ็ดตารางวาครับมีสองโฉนดรวมกัน โฉนดคุดแดงนสสี่จอครับ ขายยกแปลงเลยนะครับในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เหมาะมาทำบ้านสวนครับทำนา ปลูกข้าว นะครับมีบ่ออยู่สามลูกครับบริเวณหน้าแปลง นะครับอีกลูกหนึ่งครับบ่อ นะโซนด้านบนตรงนี้ครับก็ขุดจากบ่อตรงนี้ครับขึ้นมาถม นะเพื่อที่จะปลูกสร้างครับ นะครับแนวเขตมาสุดแค่ ต้นนี้นะครับแล้วก็ตัดขึ้นไปตามคันนาทั้งแถบครับที่ เห็นข้าวสีเหลืองอลามตรงนี้ฮะทั้งแถบเลย ครับส่วนแนวเขตของเราฝั่งนี้ก็จะสิ้นสุดที่กอไผ่ตรงนี้ครับ ที่กอไผ่แล้วก็ตัดยาวขึ้นไปครับ ทำบ้านสวนได้สบายเลยนะครับที่เราถมไว้ตรงนี้ครับน้ำที่ช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาครับน้ำไม่ถึงนะครับตรงที่ทาเดินครับแต่ในส่วนที่เป็นที่นาครับน้ำก็ น้ำก็เยอะแต่ถ้าแต่ถ้าเราทำคันนาสูงๆเนี่ยครับน้ำก็ไม่ถึงครับ ทำนาได้สองครั้งต่อปี หรือจะดัดแปลงเป็นสวนมะพร้าวก็ได้ครับแต่ว่าเราต้องยกคันคูขึ้นให้สูงครับเนี่ยครับแนวเขตครับ แนวเขตใช้คันนา นะคันนี้ครับตัดขึ้นไป แล้วก็ฝั่งขวาทั้งแถบครับ ห่างจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับระยะทางประมาณแปดกิโลเมตร ห่างจาก โรบินสันปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณสิบกิโลเมตร เนี่ยครับทำนา ได้เสมอเรียบเลยนะครับ สิบสามไร่หนึ่งงานห้าสิบเอ็ดตารางวา นะครับมีบ่อปลาครับปลูกผักบุ้งผักกระเฉด ขอบบ่อปลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับไม่ต้องซื้อเลยนะครับเผลอๆถ้าเราปลูกเยอะๆครับ สามารถนำไปส่งขายที่ตลาดได้ บรรยากาศร่มรื่นครับมีบ้านเพื่อนบ้านอยู่ครับสองสามหลังตรงนี้ครับ เป็นสไตล์บ้านสวน มีต้นมะม่วงนะครับที่ปลูกไว้ ได้ลูกได้ออกลูกออกผลแล้วนะครับแล้วก็มาดันตรงนี้ครับ การเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตร จากตรงนี้ไปทะเลบางแสนครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตร นะครับปลูกขี้เหล็กนะฮะเก็บยอดไว้ ทำอาหารครับ นี่ก็ปลูกสะเดา สะเดา นอกฤดูกาล สะเดาหวานครับข่าครับนี่ กล้วย นะครับผักบุ้งครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้ยืนต้นครับเป็นมะม่วง ครับสำหรับวันนี้ธาราสังหาปราจีนครับพาลูกค้าเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ตำบลท่างาม อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับเนื้อที่สิบสามไร่หนึ่งงานแปดสิบห้าตารางวา ยกแปลงอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ครับโฉนดคุดแดงนสสี่จ สนใจติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หกครับ ธาราสังหาปราจีนยินดีที่พาทุกท่านเข้าชมที่ดินแปลงนี้ผืนนี้ วันนี้ธาราขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านครับสุขภาพแข็งแรงทั่วหน้า แคล้วคลาดปลอดภัย ประกอบกิจการประกอบธุรกิจอะไรครับก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ กิจการราบรื่นเงินไหลนองทองไหลมาลูกค้าไหลมาเทมาครับร่ำรวยเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับโชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ